คำของรายการศึก Eminent Air ครับของทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีครับเก็บยอดค่าดูค่าชมได้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทชาวต่างชาติ แปดสิบแปด คน ไผ่ทองสิบ เจ เอ็ม ครับพบกับทางด้านของยอดชาติชายหัวโรงน้ำแข็ง เบี้ยวลูกมะขามหวานครับถอดมงคลให้กับทางด้านของยอดชาติชายครับ หายไปนานครับกลับมาแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับตลาดหลักทรัพย์ในยกสามปล่อยตัวมานี่ไผ่ทองขยับต่อ ห้าสาม ตีเข่าขวาครับยอดชาติชายครับ แทงซ้ายครับ ก็เตี้ยกว่าหน่อยแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าโอ้ล็อกรัดรัดตีดีเหลือเกินครับ ตีขวามาครับกรรมการแยกครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการธนงพุ่มพานิชครับ กรรมการยอดเยี่ยมคนล่าสุดของสนามมวยเวทีลุมพินีครับเพิ่งจะรับรางวัลไปเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาครับ เสียบซ้ายครับโอ้โหยอดชาติชาย แม่เสียบดอกนี้นี่เข้าตาเหลือเกินครับ ไผ่ทอง อ้าวลุ่มล่ามไปหน่อยครับ เข้าหลวมไปนิดนึงอาดันล้มอีกแล้วครับยอดชาติชายครับ แข้งขวาครับเจอกับปั้นซ้ายของไผ่ทอง ออกมาจดจดจ้องจ้องครับ สลับแทงซ้าย ฟันศอกซ้ายครับยอดชาติชายครับค่อนข้างจะเตรียมมาเยอะแหละครับอาวุธ ล็อกรัดตีเข่าขวาครับยอดชาติชายแล้วเสียบซ้ายราคาครับ ยังงุ่มง่ามอยู่ครับทางด้านของไผ่ทองครับ หมดยกสาม เนี่ยครับชูกำปั้นมั่นใจครับคือต้องบอกว่ายอดชาติชายนี่ชกไปโดนโห่ไปครับ ไม่รู้โห่เรื่องอะไรครับบางนักอ่าอืมเหมือนปิดประตูแพ้ครับ <laughs> งานยากของไผ่ทองนะครับแบบนี้ยกสี่ครับปล่อยตัวมาครับ ยอดชาติชายพลิกต่อครับ ห้าสอง นักมวยก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปครับ ขยับเข้าหาครับไผ่ทอง ต่อยซ้ายลำตัวครับ ยอดชาติชายตีเข่าขวาครับ ไผ่ทองตีครับ คือบางทีบางครั้งก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ อาจจะลือกันไปเองอาถีบซ้ายไปครับยอดชาติชายเจอแข้งซ้ายของไผ่ทอง แข้งซ้ายครับยอดชาติชายเจอถีบซ้ายคืนครับ ปักศอกซ้ายตีเข่าซ้ายครับ เสียบซ้ายไปครับ ไผ่ทองอืมตีขวาครับ โอ้โหอัดแข้งซ้ายตามครับ อืมตามน้ำดอกนี้ จังหวะเสียหลักด้วย ฟันศอกซ้ายครับไผ่ทองเร่งขึ้นมาน่ากลัวครับ ยอดชาติชายยังไงครับ คือปล่อยให้เขาทำฝ่ายเดียวนี่โอ้โหเสียงโห่ยิ่งจะดังขึ้นครับ เอาละครับเนี่ยครับขวาง ขวางแล้วพยายามแทงขวา ยอดชาติชายแม่ตีไม่ได้ก็ขวางด้วยซ้าย กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนังนะครับ อดีตมวยดังตอนนี้เป็นเป็นครูสอนในสังกัดของกรุงเทพมหานครครับโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ย่านสวนหลวง กรรมการแยกออกมาครับ ฟันศอกซ้ายครับไผ่ทอง ตัดล่างโอ้ยอดชาติชายนี้ต้องต้องทำอะไรครับกลบเสียงโห่ครับยัดไส้โอ้โหยัดไปสองเข่าครับ ถีบซ้ายครับยอดชาติชายเดินแล้วครับ แข้งซ้ายไปเจอฟันศอกซ้าย รัดแล้วตีเข่าขวา ตีเข่าขวาครับยอดชาติชายครับ โอ้มีเสียงโห่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะครับ ในครับยอดชาติชายตีเข่าขวาครับเนี่ยครับพอแกจับได้ก็ตีแหลกเหมือนกันครับ ดูครับแข็งแรงครับยอดชาติชายครับโอ้โหข้อนี้ดีกว่าแน่ครับกำลังแขนดีกว่าครับ ไล่แขนสอดแขนได้แล้วก็ตีขวาตีซ้ายครับอัดเข้าไปครับ จะฟันศอกไม่ได้ครับไผ่ทอง เข้ามุมแล้ว แต่งตัวตีขวาครับ ยอดชาติชายมาสี่ห้าเข่าแล้วไผ่ทองคืนไปแค่หนึ่งครับ อืมแต่งตัวนานไปหน่อย แข้งซ้ายครับ ฟันศอกซ้าย ถีบแล้วก็ดันล้มครับหมดยกพอดีครับ นี่ครับโหไปเล่นไปครับเซียนมวย ตลาดหลักทรัพย์ในยกสุดท้ายนี่ยอดชาติชาย ต่อนะครับ สองหนึ่ง ครับ แต่ว่าราคานี้มันรอว่าไหลรองตลอดเลยครับ คือกำลังของคนรองเยอะว่าอย่างนั้นเถอะ เอาละครับชุดนี้ก็คนละทีสองที ยอดชาติชายเดินครับแทงเข่าซ้ายล็อกตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับยอดชาติชายครับจะตัดขาไม่ได้ครับ แกขยันด้วยครับยอดชาติชายครับ เหมือน เหมือนจะเร่งก็เร่งได้ครับ ให้เดินครับกองเชียร์นี่สั่งให้เดินครับได้เปรียบอยู่ก็จริงนะครับเรื่องของราคาต่อรองแต่ว่าต้องให้กรรมการเห็นด้วยครับ โอ้แกจับครับนี่ครับในดีกว่าครับ ระยะประชิดดีกว่า แทงซ้าย ตีเข่าขวาครับ เข้าตำราว่าโหไปเล่นไปแล้วครับเซียนมวยบนล็อก ตีเข่าซ้ายครับยอดชาติชายเสียบขวาไปครับไผ่ทองโต้ด้วยขวา โต้ตลอดครับโต้ตลอดครับ แล้วก็เดินตลอดครับวางแข้งขวาครับเข้าไปจับในครับ ตีเข่าซ้ายเสียบขวาครับ แล้วก็พี่เลี้ยงน้ำเงินบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วครับ ไม่ต้องเข้าไผ่ทองไผ่ทองยังไงครับ ต้องเข้าครับมากำปั้นซ้าย โอ้โหสลับขาหลวมไปหน่อยครับ อ่าเข้าหลุดเข้าหลวมครับ เสียเหลี่ยมอีก แล้วก็ท้ายๆครับ ไล่ต่อยหมัดแล้วครับไผ่ทองสิทธิ์เจเอ็ม หมดยกสุดท้ายครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด สามเสียงครับ อุดมดีกระจ่างบุญพาปรากฏผลแล้วก็มนัสนิ่มมณีครับ โหไปเล่นไปครับยอดชาติชายหัวโรงน้ำแข็งนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไผ่ทองสิทธิ์ เจ เอ็ม กลบเสียงโห่